เบิ่งความฉลาด พี่น้องเอ้ยขนาดล้อมไฟไว้ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งความฉลาดของอีน้ำเพชร ก้มคุเข่ากิน เงือดหลาย โพด อันนี้ลวดลวดนะลวด มึงติล่ะเบิ่งความฉลาดของมัน น้ำเพชร ลุก <laughs> ลุกแม่ลุกแม่เร็ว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 ลุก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  โอ้ย มาพี่ไปหาพี่หาแม่พี่ไปไป มานี่มานี่มานี่เร็วเร็ว มานี่เบิ้ง ไปไป มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วแม่สีกินยาไปไป มามามา มาพี่มาพี่เร็ว มามาพี่มาพี่ มา ไว้ นั่นนั่นเข้ามาแล้วเว้ยเข้ามาแล้วเว้ยอีสาวมาแล้ว สาวเอ้ยสาว ผู้ ผู้นี้เอื้อยเพิ่น